ในครั้งนี้ และก็หวังว่าจะให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงแรมในโอกาสต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณนิสราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มากล่าวต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นค่ะและอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ในตอนต้นว่างานการกุศลในครั้งนี้เนี่ยเราจัดขึ้นในโอกาสเทศกาลวันแม่ที่จะมาถึงนี้ค่ะ แล้วเราจะนำรายได้ไปสมทบทุนให้กับโครงการศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะ หรือว่าไม่รู้จักว่าโครงการนี้คืออะไร หรือถ้าทราบแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วโครงการนี้เนี่ยดีสำหรับพวกเราอย่างไงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแพตตี้ก็มีบุคคลสำคัญนะคะที่จะให้เกียรตินะคะมาร่วมบอกเล่าถึงโครงการดีๆในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณหญิงฟิโนล่าจาตามาราค่ะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งวันนี้ท่านจะมาแนะนำโครงการนี้ให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ Honorable guests, ladies and gentlemen, now let us lend our ears and open our hearts to the inspirational message from คุณหญิงฟิโนลาจาตามาระ Honorary Advisor of to the Queen's Sirikit Center of Breast Cancer. Please give a big round of applause for her. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะรู้สึกประทับใจมากนะคะที่มาร่วมกันวันนี้นะคะที่ฉันอยากจะขอบพระคุณ Centara World Central World นะคะและก็ดาราทุกคนนะคะที่ใช้เวลาที่ช่วยเราคุณเห็นรูปแล้วนะคะเป็นโครงงานของเราที่ชุมชนเราไปช่วยช่วยผู้หญิงในสลัมนะคะผู้หญิงที่เป็นคนยากจนจริงๆนะคะแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ถูกตรวจค่ะส่งเงินการกุศลนะคะช่วยเหลือเราทีมเราของศูนย์เศรษฐกิจเวลาเราไปตรวจที่ชุมชนนะคะแล้วก็ที่โรงพยาบาลที่ศูนย์เศรษฐกิจเราพยายามดูแลผู้ป่วยทุกคนในสังคมทุกระดับในสังคมใครก็ได้นะคะเราสนใจที่ทำที่ดีที่สุดค่ะเวลาเรามีโอกาสอย่างนี้เราซื้อเครื่องมือที่ดีที่สุดด้วยนะคะสำหรับทุกคนผู้หญิงทุกคนแม่คุณแม่ใครก็ได้คุณยายใครก็ได้นะคะที่ต้องการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ so ขอบคุณจริงๆนะคะดิฉันช่วยเหลือสามีดิฉันอาจารย์กฤษที่ที่ช่วยสั่งโรงพยาบาลที่ที่จุฬานะคะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะเราไม่รับเงินเดือนค่ะ so เรื่องนี้เป็นสำคัญมากสำหรับเรานะคะ so เรารู้สึกประทับใจจริงๆนะคะ so ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนก็แฟนด้วยค่ะ กรุณาซื้อเสื้อยืดเยอะแยะค่ะแล้วก็ไปป้องกันคนอื่นด้วยนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณหญิงฟิโนล่าเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you very much for คุณหญิงฟิโนล่า for the inspiring message. แน่นอนค่ะทำให้เราได้ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็เรื่องราวของโครงการดีๆนะคะของโครงการศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านมค่ะ และแน่นอนว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังไปแล้วนะคะแพทย์หวังว่าทุกคนเนี่ยคงเข้าใจนะคะแล้วก็รู้จัก